ปุ่มปรับระดับความดังของเสียง iPhone พัง เราก็ยังปรับเสียงได้สบายๆ ง่าย ดี ฟรี ไปดูวิธีกันครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ใช้ iPhone iPad หรือ iPad Pro มานาน หลายๆ คนพบว่าปุ่มปรับระดับความดังของเสียงด้านข้างของตัวเครื่อง เริ่มงองแงครับ กดไม่ค่อยติด หรือไม่ค่อยตอบสนองไปแล้ว ซึ่งอาจเกิดได้หลายสาเหตุครับ เช่น เครื่องใช้มานานแล้ว เครื่องตกหล่นหรือปุ่มเสีย แต่การใช้งานอื่นๆ ปุ่มอื่นๆ ใช้งานได้ปกติหมด ยังไม่อยากเปลี่ยนปุ่มปรับเสียง หรือกำลังรอเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปเลย หรือสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการถนอมปุ่ม วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆทำให้เราปรับระดับความดังของเสียงได้ โดยไม่ต้องกดปุ่มให้ยุ่งยาก ถึงปุ่มจะเสีย ปุ่มจะพัง ก็ยังปรับระดับความดังของเสียงได้ง่ายๆ ไม่ต้องเข้าไปที่หน้าการตั้งค่าของระบบ แต่ปรับได้จากหน้าจอโฮมหรือหน้าจอวิดเจ็ตได้เลยครับ จะเพิ่มเสียงหรือลดเสียงเมื่อไหร่ก็ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องง้อปุ่มด้านข้างของตัวเครื่องอีกต่อไปครับ สามารถเพิ่มหรือลดเสียงทีละลำดับ หรือเลือกระดับความดังของเสียงได้ถึง 16 ระดับเลยครับ ง่ายดีฟรีด้วย Shortcut หรือคำสั่งลัดที่ใช้งานได้ง่ายๆ ให้เราประหยัดได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนปุ่มครับ ไปดูวิธีกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะไปติดตั้งแอป Shortcuts กันก่อนครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วติดตั้งแอปชื่อ Shortcut หรือคำสั่งลัดครับ แอปนี้แจกให้ใช้งานกันฟรีๆ และรองรับบน iOS 12 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เมื่อติดตั้งแอปแล้วขั้นตอนที่ 2 เราไปเพิ่ม Shortcut กันครับ ให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ในการดาวน์โหลด Shortcut ชื่อ ปรับเสียงไม่ง้อปุ่ม ลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และในคอมเมนต์แรกนะครับ จากนั้นเปิดแอป Safari ขึ้นมา แล้ววางลิงก์เข้าไปแล้วเปิดลิงก์ได้เลยครับ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด ในข้อความถามยืนยัน แตะ เปิด แอป Shortcuts ที่เราติดตั้งไปก่อนหน้าจะเปิดขึ้นมาครับ ในหน้าจอแสดงข้อมูลของ Shortcut ให้แตะรับคำสั่งลัด จากนั้นแตะเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Shortcut ปรับเสียงไม่ง้อปุ่มแล้วครับ ขั้นตอนที่ 3 เราจะไปดูวิธีการใช้งานกันครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ เพียงเปิดแอป Shortcuts หรือคำสั่งลัดขึ้นมา แล้วแตะ Shortcut ปรับเสียงไม่ง้อปุ่ม หน้าจอตัวเลือกจะแสดงขึ้นมาครับ เราสามารถเลือกได้ระหว่างปรับตามลำดับ และเลือกระดับเสียงครับ เราไปดูวิธีการใช้งานคำสั่งแรก ปรับตามลำดับกันก่อนครับ เมื่อแตะเลือกเมนูในการใช้งานจะแสดงขึ้นมาครับ ด้านบนจะแสดงระดับความดังของเสียง ต่ำสุดคือ 1 และสูงสุดคือ 16 ครับ การแตะคำสั่งเพิ่มเสียงและลดเสียง จะเพิ่มและลดเสียงทีละลำดับเหมือนเวลาที่เรากดปุ่มด้านข้างของตัวเครื่องครับ โดยไอคอนรูปลำโพงจะแสดงขึ้นมาให้ทราบระดับเสียงทุกครั้งที่เราเลือก และแถบระดับความดังของเสียงด้านบนคำสั่งก็จะปรับตามด้วยครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้แตะออกเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ การปรับระดับความดังของเสียงด้วย shortcut นี้ยังทำได้อีกวิธีครับ ให้เปิดการทำงานของ shortcut ขึ้นมา แล้วแตะเลือกระดับเสียง เมนูตัวเลือกรายการลำดับเสียงทั้งหมด 16 ระดับจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้แตะเลือกระดับความดังของเสียงตั้งแต่ 1 ถึง 16 ระดับได้ทันทีครับ ไม่ต้องใช้ปุ่มด้านข้างตัวเครื่องอีกเลย เพื่อนๆยังสามารถสร้าง shortcut เป็นไอคอนในหน้าจอ Home เพื่อให้แตะเปิดใช้งานได้ง่ายๆ หรือเปิดใช้งานผ่าน widget ก็ได้ครับ งานนี้ปุ่มปรับเสียงพังไม่ตอบสนอง เราก็ยังปรับเสียงได้สบายๆ หรืออยากถนอมปุ่มก็ใช้วิธีนี้ได้ง่ายดีฟรี นี่เป็นอีกหนึ่ง shortcut ดีๆ ที่ควรมีไว้คู่เครื่องครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปโหลดมาใช้กันนะครับ